สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะ วันนี้มาเอาใจสายเสมากันหน่อยพี่นะครับนะ วันนี้ก็มีเสมามาให้พี่นะครับสามรุ่นเลยนะครับ ก็จะมีเสมาเสือคาบดาบนะครับหลวงปู่อิ่ม แล้วก็มีเสมาหนุมานไล่เวทนะครับหลวงปู่คีบ แล้วก็มีเสมาที่ระลึกครบ 9 รอบนะฮะเสมาเสือคาบแก้วนะครับของหลวงปู่คีบนะครับ วันนี้มีมา 3 รุ่น 3 รายการนะครับ วันนี้มีมา 20 กว่าองค์นะครับ เดี๋ยวมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับนะ ว่าชอบถูกใจรายการไหนกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะจัดราคาพิเศษให้เหมือนเดิมนะครับ ถูกใจตรงไหนครับทักมาได้เลยนะครับนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการแรกฮะรายการที่ 1 กันเลยครับ รายการที่ 1 ครับนะ มาเป็นองค์แรกเลยนี่องค์นี้เลย รายการนี้นะฮะสวยไม่แพ้องค์ไหนแน่นอนนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงคมๆเลย เลข code number 16ฮะดูฮะพี่ดูเสือนะฮะนี่ แล้วที่สำคัญนะครับ องค์ paint เสมือนจริงนะครับ องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่นะฮะที่350 บาทนะครับ350 บาทพอพี่นะฮะสำหรับรายการที่1นะฮะนี่ฮะนะเอาอันนี้เป็นเนื้อทองแดงอ่ะผมให้300ครับ ให้300ครับองค์ paint นะฮะให้300พิเศษให้เลยนะ รายการที่2ครับมาเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับผิวลุ้งไทเทครับเลข code number 21หน้ากากผิวลุ้งครับนี่ครับสวยงามพี่นะครับ เอาไป220 บาทนะฮะ220 บาทพอพี่รายการที่2นะครับ ต่อมารายการที่3นะครับ เป็นเนื้อทองแดงมันปูหลังยันเงานี่ครับ ลงยาพี่ฝังพลอยเต็มสังกติฮะลงยาเขียวขอบน้ำเงินซุ้มแดงครับพี่ชายรายการนี้นะเอาไป220 บาทครับ เปิดแบ่งปันให้นะครับ220 บาทพอพี่รายการที่3นะครับ ยกคู่ไปเลยพี่400นะครับองค์ไหน2ยี่2องค์ไหน2ยี่องค์สอน2ยี่นะครับเอาไปเลยพี่คู่ละ400นะครับ ต่อมารายการที่4ครับรายการนี้เลข code เบอร์26รวมกันได้8เนื้อทองแดงลงยานะฮะลงยาสายลุ้งนะครับหน้ากากทองแดงผิวลุ้งครับนะครับลงยาขอบเขียวซุ้มแดงพี่ชายนะครับเอาไปพี่ชายแบ่งปันให้220 บาทฮะ220 บาทครับพี่ชายรายการที่4นะครับต่อมารายการที่5ครับมาเป็นเนื้อทองแดงครับรายการนี้ลงยา masterpiece เลยเลข code เบอร์หมายเลข5ตัวเดียวหลักเดียวครับคุยพื้นสวยๆพี่นะครับรายการนี้นะคุยพื้นหน้าและหลังเลยรายการนี้ขอ35แล้วกันองค์นี้ขอ350 บาทแล้วกันพี่นะจัดเต็มแบบนี้นะรายการที่5นะครับจัดเต็มนะฮะ ต่อมารายการที่ 6 รายการนี้ก็จัดเต็มพี่ชายนะครับ ลงยาหน้าหลังเลย แต่รายการนี้เป็นรายการมหาชนวนมวลสารเนี่ยเลขค้นเบอร์15ครับรายการนี้ก็350 บาท แต่ถ้าพี่ๆยกคู่นะ เอาไปเพียงแค่600นะนี่ ถ้าพี่ยกคู่เอางี้นะ ผมจัดโปรให้เฉพาะคู่นี้นะผมจัดโปรให้550 บาท550 บาทครับแต่ถ้าพี่ๆจะเอาเลี่ยมด้วย นะครับถ้าพี่ๆเอาเลี่ยมด้วยผมขอเพียงแค่650นะฮะเอาไปเลี่ยมผมเลี่ยมให้เลยเลี่ยมกันน้ำให้เลยนะ650เลี่ยมให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่เอาเลี่ยมนะผมคิดเพียงแค่550พี่นะครับจัดโปรโมชั่นให้นะครับ ต่อมาครับรายการที่7รายการที่7เป็นเนื้อทองแดงรมดำไล่สีครับนี่โอ้โหนะสวยๆเลยพี่นะเดี๋ยว เลข code number พี่นะฮะเลข code number 13ฮะ ด้านหน้าหน้ากากชุบน้ำทองฮะ นี่ฮะ ลงยา masterpiece ด้วยนะครับรายการนี้ masterpiece นะเอาไป250 บาทพอพี่ลงยาหน้าหลัง250 บาทนะซีลเดิมเลยนี่250 บาทพี่รายการที่7นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่8นะฮะ รายการที่8มาเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งครับเลข code number เลข30นะฮะคุยพื้นลงยาแดงขอนเงินซุ้มส้มครับรายการนี้เอาไปพี่ผมแบ่งปันให้นะครับนะพิเศษเลย200นะฮะ200 บาทนะพี่ชายนะครับรายการที่8ครับ ต่อมารายการที่9จ้ะพี่จ๋านะฮะรายการที่9เป็นเนื้อมหาชนวนเลข code number หมายเลขเบิ้ลครับหมายเลข11ครับรายการนี้นะครับลงยาพื้นน้ำเงินขอบม่วงซุ้มเขียวครับแล้วหน้ากากองค์เพ้นเสมือนจริงนะครับรายการนี้เอาไปเพียงแค่300 บาทพอพี่นะครับ300 บาทพอพี่เอาไปจับคู่ได้นะองค์ที่1กับองค์ที่9นะเอาไปพี่คู่นี้ถ้าใครรับนะผมคิดเพียงแค่500 บาทคู่นี้ใครรับผมคิดเพียงแค่500 บาทครับนะ ต่อมาครับรายการถัดไปครับนะรายการถัดไปเป็นรายการที่10ครับรายการที่10นะครับเป็นเนื้อ black rhodium ชุบ black rhodium เลข code number หมายเลข33และก็หน้ากากชุบน้ำทองหลังชุบน้ำทองครับหน้ากากเสือครับรายการนี้ black rhodium นะขอ240 บาทพอพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่10ครับ รายการที่11ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำพี่ชายนะครับเลข code number หมายเลข20นะครับรายการนี้สวยๆเลยหน้ากากหลวงปู่นะครับเป็นหน้ากากเงินทองนาคหรือเรียกหน้ากากสามกษัตริย์ครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับ240 บาทพอพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่11นะครับสวยงามนะครับ ต่อมารายการที่12รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนโบราณลงยาขาวจีวรส้มนะครับลงยาเสือขาว masterpiece นะฮะเลข code number หมายเลข14ฮะรายการนี้เอาไป220 บาทพอพี่นะผมแบ่งปันให้ในราคาพิเศษเลยนะครับรายการที่12นะครับ ต่อมารายการที่ 13 ครับ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อมหาชนวนผิวลุ้งๆนะครับสวยๆลงยา masterpiece ลงยาหน้าหลังเลข code number เลข35ครับหน้ากากอัลปาก้าซาตินนะครับรายการนี้ผมขอแบ่งปันให้พี่ๆนะครับในราคาพิเศษไปเลย รายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่ที่240 บาทครับนะได้เหรียญสวยๆแบบนี้ไปบูชากันเลยนะครับไว้ให้ลูกให้หลานไว้ญาติหน้าพี่น้องได้เลยนะครับเอาไปพี่ชาย240 บาทครับพี่ชายสำหรับรายการนี้รายการที่ 13 ครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับจะมาเปลี่ยนเป็นรุ่นนะครับหลวงปู่คีบนะครับก็จะเป็นเหรียญเสมาหนุมานไล่เวทครับเดี๋ยวมาเริ่มจากรายการนี้เลยนะรายการที่14ครับเมื่อกี้13นะครับรายการที่14รายการนี้เป็นเนื้อเหรียญแช่น้ำมนต์ครับรายการนี้เป็นเหรียญแช่น้ำมนต์นะครับนี่ครับนะเลข code number 94นะองค์นี้นะเลข code number 94เป็นเหรียญแช่น้ำมนต์นะครับนะฮะเป็นรายการแช่น้ำมนต์มีมาประมาณเกือบ10เหรียญนะครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับองค์นี้นะครับ150 บาทนะครับ150 บาทนะครับนะย้ำนะฮะต่อไปนี้จะเป็นเหรียญแช่น้ำมนต์นะครับองค์ละ150 บาทสามารถจับคู่ได้คู่ละ200คู่ละ220 บาทนะครับคู่ละ220 บาทนะครับนี้ได้จับได้มานะครับองค์ละ150คู่ละ220 บาทนะครับนะใครไวใครได้พี่นะครับ รายการที่15ครับรายการที่15จะเป็นเลข code number หมายเลข34นะฮะสวยคมทุกรายการครับสวยคมทุกรายการครับนี่รายการที่15ต่อมาครับรายการถัดไปพี่รายการที่16ครับ นี่ครับองค์150นะฮะคู่ละ220นะครับรายการนี้นะครับรายการที่16นะครับเลข code number หมายเลข65นี่ครับองค์นี้65นะครับสวยคมทุกรายการพี่ชายนะครับไม่ต้องห่วงนะครับต่อมารายการที่17ครับ รายการที่17นะครับรายการนี้เลข code number หมายเลข93รายการที่17องค์นี้หมายเลข code number หมายเลข93ครับรายการที่7คู่ละ220 บาทนะพี่นะมีแค่ 4-5 คู่นะใครไวใครได้นะ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่รายการที่18ครับรายการที่18นะฮะเลข code number หมายเลข480นะครับรายการที่8เลข code number หมายเลข80ครับพี่ชายนี่ฮะ ต่อมาครับรายการที่19รายการที่19นี่ครับนี่ เลข code number นะครับหมายเลข9เอ้ย79นะครับเลข code number หมายเลข79ครับนี่ ฮะ รายการที่19เลข code number 79นะครับต่อมาครับรายการที่20นะครับ รายการที่20เลข code number หมายเลข13นะครับรายการที่20เลข code number หมายเลข13ครับสวยคมทุกองค์นะฮะ ต่อมารายการ21นะครับรายการที่21นะครับเลข code number หมายเลข24รายการ21เลข code number หมายเลข24ครับ นี่ครับใครไวใครได้นะพี่นะคู่ละ220 บาทเององค์ละ150นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับเอารายการต่อไปพี่รายการ22เลข code number หมายเลข76รายการ22เลข code number หมายเลข76ครับ นี่ฮะ นี่ครับ ต่อมานะครับจะเป็นหลวงปู่คีบนะครับ เป็นรายการเสมาเสือคาบแก้วครับ เสมาเสือคาบแก้วมาเป็นองค์นี้เลยพี่ชาย โอ้โห องค์นี้สวยๆเลย แบ็คโรเดียมนะครับ หรือเรียกว่าสี่กษัตริย์นะครับ แบ็คเงินทองนาคครับ เอ้ย แบ็คเงินทองขาดนาคอย่างเดียวนะ รายการนี้เลขโค้ดเบอร์ 118 นะ องค์นี้เอาไป 200 เอางี้ไป 280 บาทจบให้เลยนะครับนะ 280 บาทจบให้เลย ถ้าเลี่ยมด้วย 350 นะ องค์นี้สวยมากนะครับ อยากให้บูชานะครับ รายการนี้ รายการที่ 23 ครับ ต่อมารายการที่ 24 โอ้โห 24 องค์นี้เลยพี่ 24 เนื้อทองแดงหลังแบบเลขโค้ดเบอร์ 92 ครับ นะ จีวรปิดทองครับนี่ นี่ฮะ จีวรปิดทองครับพี่ชายนะครับ รายการ 24 นะครับ เอาไปองค์นี้นะฮะ ขอ 240 บาทพอพี่ 240 บาทพอพี่ รายการ 24 นะครับ ต่อมารายการ 25 ครับ รายการนี้นะครับ เป็นเนื้อมหาชนวนลงยาเสือเลขโค้ดเบอร์ 116 ครับ รายการนี้เอาไป 220 บาทพอพี่ชายนะครับ รายการ 25 ต่อมารายการ 26 รายการสุดท้ายครับ 26 รายการสุดท้ายครับ รายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับ เนื้อทองระฆัง ลงยาน้ำฟ้านะครับ ลงยาขอบฟ้าซุ้มแดงหน้ากากเงิน หน้ากากชุบเงินลงยาจีวรครับนะ รายการนี้เอาไป 240 บาทครับ รายการนี้เอา 240 บาทครับพี่ชายนะครับนะ แต่ถ้าพี่ยกคู่นะ สององค์ท้ายเนี่ยผมให้คู่ละ 380 นะครับนะ สำหรับวันนี้นะครับ มีแบ่งปันให้พี่นะครับ 20 กว่ารายการนะครับ 26 รายการนะครับนะ ชอบถูกใจนะฮะ รายการไหนนะครับ สามารถแจ้งมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องกราบขอบคุณนะฮะ พี่ๆท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณมากครับ